สวัสดีค่ะ แอนนี่โชติภาณละนองนะคะ ปัจจุบันก็ดูแลในตำแหน่งของผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการค่ะ อยู่ที่โรงแรมศรีพันวาภูเก็ตค่ะ ในเนื้อที่ แปดสิบห้า ไร่ของเราอะนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ที่จะเป็นพื้นที่สีเขียว การออกแบบอาคารนะคะ จะยังคงมีความกลมกลืนเป็นธรรมชาติ สีของอาคารเนี่ยก็จะเป็นสีของดินแดงซึ่งมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับดินเหนียวอะค่ะ จะเห็นจากในโครงการนะคะ หลายๆจุดค่ะ เราจะใช้ความเป็นชิโนโปรตุกีส ซึ่งถ่ายทอดถึงความเป็น Phuket อย่างแท้จริง การออกแบบนะคะ โครงการของเราค่ะ เราจะมีการเก็บพืชพันธุ์ แล้วก็ต้นไม้ที่เป็นต้นดั้งเดิมเอาไว้เป็นหลักนะคะ แล้วก็จะให้ร่มเงาค่ะ ซึ่งจะทำให้สิ่งเหล่านี้ค่ะ สามารถลดพลังงานได้ด้วย ถ้าเกิดเราเข้าไปในตัวบ้านหนึ่งหลัง การออกแบบบ้านแต่ละหลังจะไม่เหมือนกันเลย เราจะยังคงเก็บรักษาต้นไม้ เรามีต้นที่สามารถคิดเป็นคาร์บอนเครดิตได้ถึง สิบ ชนิดค่ะนะคะ ถ้าหากจะเดินไปตามบ้านต่างๆเนี่ยค่ะ จะมีต้นไม้อยู่ในบ้านนะคะ ต้นที่เป็น สัญลักษณ์ของเราเลยก็คือจะมีต้นตะแบก ต้นมะม่วง ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นแนวคิดตั้งแต่การเริ่มปลูกสร้างนะคะ ว่าเราเนี่ยควรจะต้องอยู่กับผืนป่าอย่างไร ให้เราอยู่ด้วยกันได้แบบเป็นมิตรอะค่ะ ทุกเช้าค่ะ เราจะมีการเดินเป็น walking trail นะคะ แล้วก็เป็น nature walk ค่ะ ลูกค้าสามารถเดินชมทัศนียภาพ เดินชมสวน แล้วก็ดู พืชพันธุ์ธรรมชาติรวมถึงสัตว์ป่าค่ะ สามารถชมบรรยากาศภายในโครงการพร้อมกับสามารถส่องสัตว์ที่อยู่ในเนื้อที่ แปดสิบห้า ไร่นี้ด้วยค่ะ นี่คือเป็น animal friendly สำหรับเรา สืบเนื่องมาตั้งแต่สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เราก็เล็งเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญ เราจึงมีการใช้และพัฒนานะคะ ระบบ คิว อาร์ Code ไม่ว่าจะเป็นการใช้แบบไร้เงินสดตั้งแต่การเข้าพักนะคะ หรือแม้แต่ระหว่างของการพักจะออเดอร์อาหาร เราไม่ได้มีการปริ้นเมนูออกมานะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็ทำให้เลสในส่วนของตัวกระดาษได้พอสมควรเลยค่ะ
ขจรศักดิ์เพชรคงชื่อเล่นชื่อสกายดำรงตำแหน่งหัวหน้าแผนก Food and Beverage in Charge ในส่วนของอาหารและเครื่องดื่มนะครับ จากลูกค้าทาน breakfast นี่จะเหลือเยอะเพราะลูกค้าสามารถสั่งได้ไม่อั้น ถ้านับเป็นกิโลก็ประมาณเป็นร้อยกิโลนะครับอาหาร อาหารที่เสร็จจาก breakfast เนี่ยเราไม่มีทิ้งเลยนะครับ เราจะมีการ move อาหารทั้งหมดที่เหลือจาก breakfast นะครับมาไว้ที่ canteen เพื่อไว้กับพนักงานทานด้วยลูกค้าเนี่ยของทุกอย่างที่เราใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นผักทุกส่วนของผักเนี่ยเรานำมาใช้หมด ส่วนอาหารที่เป็นอาหารสดเนี่ยเราจะมี เหมือนกับ ซัพพลายเออร์จากด้านนอกอะครับเข้ามารับซื้อเพื่อไปให้เป็นอาหารของหมูครับไม่มี waste เลยโรงแรมเราจะเน้นเรื่องพวกนี้มาก ตัวอย่างปลาแซลมอน เราไม่ทิ้งเลยนะครับ เราไม่ waste เลย เราตัดหัวตัดหางมาทำน้ำสต๊อกทำน้ำซุป แม้กระทั่งน้ำมันทุกคนอาจจะไม่รู้ครับน้ำมันเนี่ยเราเก็บไว้ทุกหยด น้ำมันคือสิ่งที่เขาสามารถเอาไปขาย มีคนบริษัทมารับซื้อเพื่อนำไปทำเทียนไขนะครับ ผักบางประเภทที่เราต้องตัดรากตัดอะไรแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วเราก็มาทำเป็นปุ๋ย
เราหมักจากเศษอาหารภายในโรงแรมนะครับผมต้นไม้ที่เราตัดแต่งจากโครงการเราจะเอามาบดเพื่อทำปุ๋ยนะครับเพื่อลดการนำไปเผาทิ้งนะครับ
สำหรับศรีพันวานะครับ เราพยายามทำกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ zero carbon นะครับ คือมั่นใจได้เลยว่าเข้ามาที่โรงแรมนี้ทุกอย่างที่ลูกค้าใช้บริการเนี่ยเราจะนำไปรีไซเคิลแทบจะทั้งหมดเก้าเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ครับ เราพยายามที่จะไม่เน้นหรือส่งของเสียออกไปข้างนอก
ค่ะทุกอย่างจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป ทุกท่านยังได้รับความสะดวกสบายแน่นอน แต่มีใจอะค่ะที่เป็น Green Concept มากขึ้น